สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับการสังเกตใบนะครับแต่ละสายพันธุ์ซึ่ง ออย่างที่ผมปลูกเอาไว้นะครับก็มีอยู่หลายสายพันธุ์คราวนี้ผมก็เลยจะ เอามา เป็นการแนะนำนะครับสำหรับพี่ๆสำหรับมือใหม่นะครับที่ยังสังเกตใบองุ่นนะครับยังไม่ทราบสายพันธุ์คือบางทีผมดูแล้ว ในแต่ละกลุ่ม ก็ใช้เวลาปลูกไปหลายปีหลายปีเลยที่ว่าที่เราปลูกเนี่ยไม่รู้พันธุ์อะไร ปลูกไปเป็นองุ่นป่าบ้างนะครับคือเสียเวลาปลูกบ้างแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าใครที่ปลูกองุ่นป่าไปแล้วผมก็แนะนำว่าก็ไปตอนไปอ่า เอาไปทำนะครับเอาไปตอนนะครับตอนแล้วก็ ค่อยซื้อกิ่งพันธุ์มามามาเสียบยอดเอานะครับ ส่วน ใครที่มีพันธุ์สายพันธุ์อื่นอยู่แต่ไม่รู้พันธุ์อะไรก็มาสังเกตตามพันธุ์พื้นฐานนะครับพันธุ์พื้นฐานที่ผมปลูกเอาไว้นะครับก็จะมีอยู่ประมาณสิบสายพันธุ์ที่ที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นผมก็ ย้อนแนะนำย้อนกลับไปนิดนึงนะครับสำหรับท่านที่ ปลูกองุ่นนะครับผมก็อยากจะแนะนำสำหรับมือใหม่จริงๆนะครับ นะครับ ไม่ถือว่าเป็นการมาสอนกันนะครับขออนุญาตเป็นการแนะนำนะครับสำหรับมือใหม่จริงๆนะครับส่วนอาจารย์ท่านอื่นๆที่ที่ ทราบอยู่แล้วผมก็ก็ก็ขออนุญาตด้วยนะครับก็คือผมก็ขออนุญาตแนะนำสำหรับมือใหม่นะครับการปลูกต่างๆก็สำหรับมือใหม่ย้อนกลับไป ดูตั้งแต่คลิปแรกๆก็ได้ที่ผมผมทำมานะครับคือผมใช้ด้วยความจริงใจนะครับจริงใจเพื่อที่จะแนะนำให้ทุกๆท่านนะครับได้ทำตามได้ลองทำลองปลูกดูนะครับ ว่าการปลูกองุ่นมันไม่ยากอย่างที่คิดนะครับอยากให้ทุกๆคนมา มาลองปลูกดูนะครับก็คือแนะนำต่างๆ ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับผมจะ แทบจะไม่ค่อยได้ใช้อะไรที่เยอะเกินไปนะครับก็ดูผลผลิตพอที่จะกินได้นะครับ อ่าอันนี้คือปลูกไม่ถึงหนึ่งปีนะครับประมาณสิบเดือนก็อายุได้ประมาณเกือบเกือบหนึ่งร้อยวันนะครับอันนี้ก็คือเกือบเกือบหนึ่งร้อยวันนะครับ เป็นแบ็คโอปอนะครับ
อันนี้แทบแทบไม่ได้ใส่ยาเลยนะคะ
ก็ ครับเพราะว่าเรากินเองครับผมฉีดยาแค่เฉพาะตอนมันถอดหมวกนะครับแล้วก็จากนั้นมาก็ไม่ได้ฉีดอีกเลยนี่ครับก็ดูผลผลิต
เก็บเก็บกินได้เลยอ่ะ
อ่านะครับ นะครับเดี๋ยวขอขออนุญาตนะครับเดี๋ยวผมจะชิมให้ดูเลยนะครับว่า ของเราเนี่ยกินได้เลยนะครับ แบ็คโอปอนี่คือแบ็คโอปอ กำลังเข้าสีนะครับก็ รสชาติตอนนี้ก็ยังอมเข้าหวานแล้วกำลังอมเปรี้ยวอยู่นิดนึงนะครับเริ่มจะหวานแล้ว เดี๋ยวจะมารอดูอีกทีว่า ถ้ามันเข้าสีเต็มที่เนี่ย มันจะหวานขนาดไหนนะครับ อันนี้คือ ปลูกในนามอ่ามือใหม่จริงๆนะครับอ่า อ่าสำหรับอันนี้กลับมามามาเข้าเรื่องของใบนะครับในการสังเกตใบ นะครับ ครับแล้วก็มาสังเกตนะครับใบองุ่นกันนะครับ ก็คือตอนนี้ผมก็มีอยู่ นะครับสิบสายพันธุ์นะครับที่ เป็นพันธุ์พื้นฐานที่มีอยู่นะครับ ก็มาแนะนำกันสำหรับมือใหม่ที่ปลูก อ่าองุ่นอยู่แล้วตอนนี้ไม่ทราบว่าเป็นใบของสายพันธุ์อะไร ก็เอามาดูเพื่อเป็นการพิจารณาดูนะครับว่าท่านปลูกสายพันธุ์อะไรอยู่ แม้จะปลูกสายพันธุ์ตอป่าก็อย่าไปเสียดายนะครับ ก็เราสามารถเอาไปเสียบยอด หรือติดตาใหม่ เป็นพันธุ์อื่นได้ครับครับอันแรกเลยสำคัญเลยต้องมาดูต้องมารู้จักองุ่นป่าก่อนนะครับ นี่คือใบองุ่นป่า ใบเขาก็จะแข็งๆสากๆนะครับ ข้างหลังก็จะเนี่ยครับ ลายนะครับ ดูลายใบก็จะสากๆนะครับ นะครับ อ่า ก้านเขาก็จะเป็นสากๆเหมือนมีขนนะครับองุ่นป่านี่คือใบนะครับ อ่า ใบเขาก็จะค่อนข้างที่จะ นี่นะครับ ค่อนข้างที่จะกลม นะครับ ค่อนข้างที่จะกลมนะครับ นะครับ นี่นะครับ ลักษณะค่อนข้างที่จะกลมใบหนาๆสักๆนะครับนี่ครับลาย นี่คือ ใบขององุ่นป่า นะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาปลูกนะครับบางคนปลูกเป็นสองปีสามปี มารู้ที่หลังตอนออกลูกแล้วนะครับ ก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลากัน นะครับนี่คืออ่า องุ่นป่านะครับสำคัญเลย นะครับดูลายนะครับ ครับ นะครับผม นะครับ ค่อนข้างกลม แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีขนนะครับ โอเคนี่ อ่าองุ่นป่านะครับ อ่าสำหรับพันธุ์ที่สองนะครับที่ผมมี ก็จะเป็น แบ็กโอปอนะครับอันนี้คือแบ็กโอปอ แล้วก็จะต่างจากใบองุ่นป่าอยู่แล้วครับใบก็จะ อ่าหยิกๆงอๆอยู่นะครับมีส่วนเว้านะครับ เข้ามานี่นะครับ ด้านหลัง นะครับ เห็นไหมครับ จะต่างจาก องุ่นป่านะครับ ครับ ครับนี่คือแบ็กโอปอ ใบก็ประมาณนี้ นะครับ หรืออาจจะใหญ่กว่านี้ผมก็ ก็แล้วแต่ลองพิจารณาดูนะครับอันนี้คือมาให้ ทราบไปเฉยว่าเราปลูกสายพันธุ์อะไรอยู่มีประมาณนี้ไหม ครับ เพียงแต่อยากให้ทราบไปเฉยว่าที่เราปลูกอยู่ไม่ใช่องุ่นป่าแน่นอนอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับอันนี้เป็นสกาลอตต้านะครับ สกาลอตต้าใบเขาก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ ใบเขาค่อนข้างใหญ่เลย นะครับอันนี้คือด้านหลัง นะครับ ลาย นะครับอันนี้คือสกาลอตต้านะครับสกาลอตต้า ใบเขาก็จะมีเว้าๆหยิกๆเช่นกันแล้วใบเขาใหญ่ เพราะว่าลูกเขาใหญ่นะครับ แล้วหวานมาก สำหรับที่สี่นะครับถัดมา สี่ขึ้นมาก็จะเป็น Beauty Seedless นะครับ Beauty Seedless ก็ค่อนข้างที่จะเป็นใบหนา ครับใบหนา นะครับ ใบหนา ใบหนาส่วนเว้า นะครับ นะครับนี่ครับส่วนเว้าค่อนข้างที่จะติดติดกันค่อนข้างที่จะ งองอซ่อนๆหน่อย นะครับ ส่วนด้านหลัง นะครับจะเขียว หนา คล้ายๆออกจากคล้ายๆไว้มะละกานิดนึงนะครับ นี่ครับ Beauty Seedless นะครับ อ่า Beauty Seedless นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใบหนาๆคือเขียวเข้มๆนะครับ อ่าส่วน สี่นะครับสี่ผมต้องเอามาสองใบเลยเพราะว่ามีใบแก่กับใบอ่อน ซึ่ง ต้องมาสองใบเพราะอะไร เนี่ยครับสังเกตได้เลยอันนี้คือห้า อ่าพันไข่ปลานะครับ ไข่ปลาคาเวียร์เราเนี่ยครับลูกเล็กๆนะครับ เพราะอะไรที่ต้องมาสองใบเพราะเขาใกล้เคียงกับองุ่นป่ามากนะครับ ถ้าสังเกตดีๆ นะครับใบเขากลมๆเหมือนกันแต่ เขาอ่อนกว่าเขาบางกว่านะครับเนี่ยครับเขาบางจน อ่าจนโค้งนะครับ แล้วดูข้างหลังนะครับเขาจะไม่สากไม่มีขนนะครับไม่เหมือนกับองุ่นป่านะครับมาดูองุ่นป่า นี่คือองุ่นป่าเห็นไหม สากๆรูปมีขนใบหนาๆนะครับ นี่ครับสำคัญเลยครับแยกไข่ปลา กับองุ่นป่านะครับ นะครับ องุ่นป่าเขาจะลายๆเหมือนต้นไม้ป่าทั่วไปแห้งๆลายๆใหญ่ๆหนาๆ ครับ อ่าส่วนไข่ปลา เขาจะบางๆนะครับ บางๆไม่มีสาก นะครับ แล้วก็ ก้านไม่มีขนนะครับไม่มีขน ครับ สังเกตดีๆนะครับอันนี้ก็เป็นใบใหญ่ นะครับใบใหญ่ก็เหมือนกันมันก็จะกลมๆคล้ายๆกันจะแทบจะ ไม่ค่อยมีส่วนเว้าส่วนโค้งเท่าไหร่ให้เราพิจารณาเห็น นะครับ ก็ยังพอมีมีบ้างอ่า นะครับ แต่ว่ามันก็ใบใกล้เคียงกับองุ่นป่ามากแต่ให้สังเกตดีๆนะครับนี่ใบแก่ ถึงใบแก่ก็ไม่ได้หนามากนะครับ ไม่ได้สากด้วยนะครับ ก้านก็ไม่มี ไม่มีขนนะครับอันนี้คือใบแก่ที่ต้องเอามาให้สองใบเพราะว่า ต้องให้สังเกตให้ให้ชัดเจนนะครับ ว่ามันต่างกับองุ่นป่าเพราะว่ามันใกล้เคียงกันนะครับไข่ปลา นะครับ เดี๋ยวสัง เดี๋ยวเอาไปคิดว่าเป็นองุ่นป่าแล้วก็จะไปตัดทิ้งก็จะเสียดายเปล่านะครับ สำหรับห้าผ่านไปนะครับอันนี้คือ บิวตี้เออนี่คือไข่ปลานะครับ นะครับส่วนมา อันที่หกครับอันนี้ก็คือนิ้วแม่มด ใบก็ จะใหญ่เหมือนกันเพราะว่าลูกเขาใหญ่เหมือนกันนะครับ นี่ ใบเขาก็จะค่อนข้างที่จะมีส่วนเว้านะครับส่วนหยิกงอ อะไรต่างๆนี่ครับ ประมาณนี้ ครับ ใบก็ ไม่หนาเหมือนกัน ก็ ถือว่ายังอ่อนอยู่นะครับ อ่าอันนี้คือด้านหลังนะครับเว้าสวย และใบใหญ่นะครับอันนี้คือนิ้วแม่มดนะครับนิ้วแม่มด ก็สังเกตดูนะครับนิ้วแม่มด นะครับ ใบองุ่นค่อนข้างที่จะคล้ายๆกันนะครับแต่ก็เอาไปเปรียบเทียบ เป็นข้อพิจารณาดูนะครับเผื่อท่านปลูกอยู่นะครับ นะครับ อ่าส่วนเจ็ดนะครับ เจ็ดอันนี้ก็จะเป็นพันธุ์อ่าไซมัสคัต ไซมัสคัตนะครับ อ่า มันอาจจะมี อ่าหลายสายพันธุ์หลายแบบหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับแต่แต่แต่ละพันธุ์แต่คืออันนี้ผมเอามาแนะนำของแต่ละ ที่ผมปลูกอยู่นะครับว่าเป็นประมาณนี้ นะครับอันนี้ก็ ไซมัสคัตนะครับใบเขาก็จะ อ่าเขียวแล้วก็เขียวเข้ม เขียวเข้มนิดนึงนะครับ อ่าก็จะออก ไม่หนามากนะครับไม่หนามาก นะครับประมาณนี้ใบเขาจะ ใบเขาจะมีส่วนเว้าที่ เป็นสัดส่วนอยู่ นะครับนะครับ อ่านี่คือไซมัสคัตนะครับไซมัสแคท อ่า แปดนะครับต่อไปก็จะเป็นไว้มะละกาไว้มะละกานี้ก็จะ เขียวเข้ม คล้ายๆกับบิวตี้ทิเลตนะครับคล้ายๆกับบิวตี้ทิเลต นะครับ คล้ายๆกัน นะครับ แต่เขาจะมีส่วนเว้าส่วนโค้ง อ่า นะครับส่วนเว้าส่วนโค้งส่วนอะไรต่างๆส่วน หงิกงอนะครับ นี่คือไว้มะละกา นะครับใบเขาจะหนาเขียว นะครับแข็งแรง นะครับ ทนทาน ต่ออากาศบ้านเรานี่ครับเพราะว่าใบเขาแข็งแรง นี่ครับ ครับ ครับสำหรับอันนี้ก็ไว้มะละกานะครับผม ครับไว้มะละกา ครับต่อไปเป็น Super Sweet นะครับใบก็ค่อนข้างใหญ่ นะครับใบค่อนข้างใหญ่ ครับ ส่วน ความหงิกงอ นะครับก็ดูนะครับก็มีส่วนเว้าประมาณนี้ ครับอันนี้ผมเอามาเป็นตัวอย่างเฉยๆมันอาจจะมีต่างกัน หลายพื้นที่นะครับ แต่อันนี้เอาเฉพาะที่ผมมี นะครับ นะครับไปข้างหลังก็ประมาณนี้ ครับ อ่า ใบใหญ่ๆสำหรับ Super Sweet นะครับอันนี้ Super Sweet สำหรับ ใครมีนะครับ อันนี้ผมก็ได้ทานลูกแล้วนะครับ ลูกสีม่วงออกดำนะครับก็ลูกใหญ่ หวาน ครับ ส่วนสุดท้ายนะครับสุดท้าย อ่าสุดท้ายก็จะเป็นใบโคนัวนะครับ อันนี้คือใบโคนัวครับ เขาก็จะหงิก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  นะครับ ทั่วเลยนะครับ ก็จะเป็นเว้าเป็นโค้งนะครับ มีเว้า นะครับมีเว้ามีเหลี่ยม นะครับใบโคนัว นะครับนี่ครับ ข้างหลังข้างหลังของใบ นะครับ ก็พิจารณาดูนะครับ เผื่อท่านปลูกอยู่แต่ไม่ทราบว่าเป็นสายพันธุ์อะไรก็ นี่คือตัวอย่างที่ผมมีนะครับก็จะมีอยู่แค่สิบสายพันธุ์ประมาณนี้ คือแม้แต่ท่านจะปลูก พันธุ์อะไรก็ช่างครับดีหมดครับองุ่น ถึงแม้จะปลูกองุ่นป่าก็ช่างนะครับ ถึงเราปลูกไปแล้วเราก็สามารถเสียบยอดติดตาหรือว่าตัดตอนแล้วก็ เอาไปทำเป็นต้นพันธุ์แม่พันธุ์เสียบยอดใหม่เป็นต้นใหม่ ก็ไม่เสียหายนะครับแต่เสียเวลาหน่อยแค่นั้นเอง นะครับผม ครับ ครับ นี่คือตัวอย่างอ่าแล้วคราวนี้ผมก็จะพาไปดูต้น ที่มีอยู่ ว่าประมาณนี้จริงหรือไม่นะครับ ครับ นี่ก็สำหรับใบองุ่นป่านะครับองุ่นป่าอันนี้ผมก็ตอนเอาไว้เพื่อ เอาไว้ทำเป็นต้นเป็นตอ ตอใหม่เพราะว่าต้นเขาแข็งแรงหากินเนี่ยครับ นี่ก็ จะเริ่ม แตกดอกแล้ว เดี๋ยวลูกเป็นยังไงสำหรับองุ่นป่านะครับ เดี๋ยวผม นะครับ มันจะเป็นตุ่มๆตุ่มๆลูกเล็กๆนะครับ เดี๋ยวผมจะ ปล่อยทิ้งเอาไว้อันนี้สำหรับอันนี้ เพื่อที่จะให้ท่านได้ดูกันว่าองุ่นป่าลูกมันลักษณะประมาณไหนนะครับ ครับอันนี้ก็ใบนะครับ มันจะแข็งๆสากๆมีขนประมาณมีขนแล้วครับ นะครับประมาณมีขนนะครับจับดู ต้นเขาก็จะมีขนเนี่ยครับ อ่านี่คือองุ่นป่านะครับ มาสองมาแบ็คโอปอแบ็คโอปอมาอันนี้ก็ได้ครับ ใบก็จะเป็นอย่างที่ อ่า อ่าครับ แบ็คโอปอนะครับ สำหรับช่วงนี้ก็ฝนตกมาพอดีเลยช่วงหน้าฝน นะครับ ลูกองุ่นก็มีแตกบ้างอยู่อันนี้คือ ผมไม่ได้แต่งนะครับปล่อยเพราะว่าทดลองปลูกดูว่าจะเป็นยังไง ในชุดแรกครับมันก็เลยแน่นนะครับก็รู้แล้ว นะครับ อันนี้คือแบ็คโอปอนะครับ อ่าสำหรับ ต่อไปสาม อ่า นี่ครับสกาลอตต้านะครับใบเขาใหญ่จริง นะครับใบเขาใหญ่จริงนี่คือสกาลอตต้านะครับ อ่าสกาลอตต้าเสร็จ มาบิวตี้ บิวตี้ชิดเลตนะครับบิวตี้ใบเขาก็จะ หนาใหญ่ๆ นะครับเนี่ยครับ บิวตี้ ไม่ ไม่ใช่นี่นี่นี่ อันนี้อันนี้แบ็คโอปอบิวตี้ นี่ครับใบก็จะเขียวๆหนา ใหญ่ๆ บิวตี้ทิเลตนะครับบิวตี้ทิเลต พวกนี้ นะครับ อ่าส่วน ห้าไข่ปลา ไข่ปลาไข่ปลาเราก็นี่ครับ ไปคล้ายๆองุ่นป่า นะครับคล้ายๆองุ่นป่าแต่สังเกตดีใบเขาจะอ่อน ไม่มีขนนะครับไม่สาก นะครับเนี่ยครับด้านหลัง นะครับ นะครับ อันนี้คือไข่ปลานะครับ อ่า หก ต่อไปเป็นนิ้วแม่มดนิ้วแม่มดอยู่ไหนอยู่นิ้วแม่มดอ่านี่ก็ได้ นิ้วแม่มด อ่ะ อันนี้อ่ะนิ้วแม่มดนี่ครับก็ลักษณะ ประมาณนี้นะครับข้างหลัง ช่วงนี้ฝนตก <laughs> นะครับนิ้วแม่มดหกเอาพาไปเร็วนะครับ อ่า สำหรับนิ้วแม่มดอ่า นิ้วแม่มดผ่านไป เจ็ด เจ็ดอะไร อ๋อ เจ็ดไปไซมัสแคทนะครับ ไซมัสแคทอ่ะ มาดูนี่ก็ได้ ไซมัสแคทนี่ครับ ไซมัสแคทนะครับ ไซมัสแคท เจ็ด แปดเป็นไว้ ไว้มะละกาอ่า ไว้มะละกา ไว้มะละกาก็ ไว้มะละกา นี่นะครับไว้มะละกา นี่ก็ได้ นี่นะครับ ใบเขาจะ เขียวๆเข้มๆหยิก อ่าใบมะละกา นะครับ ใบมะละกาต่อไป เก้า เก้าเป็น Super Sweet Super Sweet นะครับ Super Sweet ใบเขาจะใหญ่ นะครับ Super Sweet นะครับใบใหญ่ นะครับ อันนี้อันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้สกาลอตต้าใบเขาใหญ่มาก อ่ะสิบ สิบเป็นใบโคนัวนะครับ ใบโคนัว ใบโคนัวก็ประมาณนี้ นะครับประมาณนี้ โอ้ฝนตกมาใหญ่เลย นะครับใบโคนัวนะครับก็ประมาณนี้ ครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ ผมก็แนะนำครับสำหรับอ่ามือใหม่ที่ปลูกอ่า องุ่นแต่ยังไม่ทราบสายพันธุ์นะครับก็มาแนะนำให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทราบกันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตนะครับลาไปก่อนส่วน ต่อไปผมจะให้อ่าแนะนำ ในเรื่อง อะไรต่อไปนั้นก็ติดตามชมครับ นะครับเพราะเดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมปลูกองุ่นห้าสายพันธุ์อย่างที่ผมว่าผมจะมาสรุป นะครับทบทวนหลังการปฏิบัติอีกทีนึงครับว่าที่เราปลูกมาเนี่ย มันเป็นยังไงนะครับ นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนครับครับสวัสดีครับ
ด้วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ